สวัสดีครับทุกทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่หลายๆคนเนี่ยอาจมองข้ามนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำคัญไม่น้อยเลย นั่นก็คือ Unemployment Claim นั่นเองครับ หรือรายงานการขอรับสวัสดิการการว่างงานในสหรัฐนั่นเองครับ ตัวเลขนี้เนี่ยบอกอะไรเราได้บ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยครับ Unemployment Claim นะครับ คือจำนวนคนที่ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานเป็นครั้งแรกในแต่ละสัปดาห์ของสหรัฐนะครับ พูดตรงๆนะครับ มันคือความช่วยเหลือให้คนตกงานที่เพิ่งจะโดนเลิกจ้างเนี่ย หรือยังหางานไม่ได้ มาดูแลชีวิตช่วงสั้นๆครับ แต่สำหรับนักลงทุนนะครับ ตัวเลขนี้คือดัชนีชี้วัดความเคลื่อนไหวระยะสั้นของตลาดแรงงานครับ ถ้าจู่ๆเนี่ยคนแห่มาขอรับสวัสดิการเยอะ แสดงว่าอาจมีการปลดงาน หรือเศรษฐกิจกำลังแผ่ว ถ้าคนน้อย แปลว่าตลาดแรงงานยังแน่นปึก เศรษฐกิจยังแข็งแรง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับดอลลาร์ล่ะ ง่ายๆเลยครับ ถ้าคนขอรับสวัสดิการน้อยเนี่ย หมายความว่าคนยังมีงานทำ ธุรกิจก็ยังมั่นคง เศรษฐกิจอเมริกาก็น่าเชื่อถือ นักลงทุนก็มีความเชื่อมั่นค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นครับ ในทางกลับกันครับ ถ้าอยู่ดีๆ ตัวเลขนี้พุ่งแรงนะครับ แสดงว่ามีคนตกงานเยอะกว่าคาดนะครับ เศรษฐกิจอาจไม่สวยแบบที่คิด ดอลลาร์ก็อาจอ่อนค่าลงได้ เพราะนักลงทุนคิดว่าเฟดเนี่ยอาจต้องผ่อนคลายนโยบาย หรือเศรษฐกิจอาจไปไม่ถึงฝั่งฝันนั่นเองครับ สรุปให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ หนึ่ง หากเจ้าตัวเลข Unemployment Claim เนี่ยต่ำกว่าคาดนะครับ อาจบ่งบอกได้ว่าตลาดแรงงานนั้นแข็งแกร่งขึ้น เศรษฐกิจก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับ เจ้าตัวดอลลาร์เนี่ยก็มักแข็งค่าขึ้น สอง หากเจ้าตัว Unemployment Claim เนี่ยตัวเลขออกมาสูงกว่าคาดนะครับ อาจจะบ่งบอกได้ว่าตลาดแรงงานเริ่มมีปัญหาและอาจสะท้อนได้ถึงเศรษฐกิจที่แผ่วลงครับ เจ้าตัวดอลลาร์นั้นอาจอ่อนค่าลง และ สาม ครับ หากตัวเลขออกมาตามคาดนะครับ ตลาดก็อาจจะไม่ตื่นเต้นมากครับ แต่ก็ยังเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อดูแนวโน้มในครั้งต่อไปครับ และจะประกาศเมื่อไหร่ล่ะ ก็อาจจะประกาศทุกวันพฤหัสของทุกสัปดาห์เลยนะครับ ถ้าเป็นเวลาบ้านเรานะครับ จะประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับในฤดูร้อน หรือสองทุ่มครึ่งในฤดูหนาวนั่นเองครับ เช็คได้ง่ายๆ จากปฏิทินเศรษฐกิจนะครับ แล้วเราควรเทรดในช่วงนี้ไหม ก็ต้องบอกเลยว่าตัวเลขนี้นะครับ ออกบ่อยแล้วก็ผันผวนง่ายนะครับ นักเทรดบางคนเนี่ยอาจไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดประกาศรายเดือนอย่างเช่น Non-Farm นะครับ แต่ก็เป็นเบาะแสที่ดีนะครับ ถ้าคุณเทรดค่าเงินหรือทองนะครับ การดูแนวโน้ม Unemployment Claim เนี่ยอาจช่วยให้จับสัญญาณว่าตลาดแรงงานจะเป็นยังไงใน Non-Farm ครั้งหน้าสำหรับคำแนะนำนะครับ เราลองเก็บสถิติย้อนหลังได้ครับว่า พอตัวเลขนี้ออกมาแบบนั้นแบบนี้ตลาดตอบสนองยังไงนะครับ ประกอบกับข่าวอื่นๆ อย่างเช่น ซี พี ไอ Retail Sale หรือแม้กระทั่ง Non-Farm Payroll นะครับ เพื่อให้เห็นภาพใหญ่เวลาตัดสินใจเทรดจะได้มีข้อมูลครบขึ้น ไม่ใช่เดาสุ่มเอา สรุปนะครับ Unemployment Claim คือดัชนีชี้วัดสุขภาพตลาดแรงงานระยะสั้นนะครับ แม้จะผันผวนเพราะเป็นรายสัปดาห์ แต่ถ้าใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับ บวกกับตัวเลขอื่นๆเนี่ย ก็จะอ่านเกมเศรษฐกิจสหรัฐได้แบบเฉียบคมขึ้นครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด